เงินก็เหลืออยู่100 เดียว ทั้งชีวิต จะเอาไงดีวะ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้ามีจริงขอช่วยลูกช้างด้วยนะ เพียง เฮ้ยคุณ เป็นไรเปล่าอ่ะคุณ
โอ้พี่ หน้ามืดหน้ามืดครับไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับพี่
ไหวไหมเนี่ย เออ งั้นคุณเอาข้าวผมไปกินก่อนไหม
ได้เหรอพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ไปซื้อใหม่ก็ได้
ขอบคุณมากครับพี่
ผมไปซื้อใหม่ แล้วไหวไหมเนี่ยมาลุกก่อน
เดินไปเลย
ครับกินเยอะๆกินเยอะๆแล้วเป็นไงมาไงครับเนี่ย
เรื่องของผมใช่ไหมพี่
ใช่
เมื่อก่อนน่ะผมก็รับจ้างทั่วไปแหละพี่พอมีการมีงานมีเงินใช้อยู่พี่ ตั้งแต่ผมเอาเงินไปลงทุนแล้วโดนเขาหลอกมาไม่เหลือเงินสักบาทเลยพี่โดนโกงไปหมดเลยครับ
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนครับเนี่ย ให้ผมไปส่งไหม
บ้านผมก็ไม่เหลือเลยพี่โดนโกงไปหมดต้องขายบ้านใช้หนี้เขาครับ ไม่เหลือเงินติดตัวแม้แต่สักบาทเลยครับพี่ตอนนี้
งั้นเอางี้ งั้นเอาเงิน ผมไปก่อนแล้วกัน
อะ จริงเหรอพี่
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว ให้ ค่อยมีแล้วค่อยมาคืนผมแล้วกัน
เงินมันเยอะนะพี่
ไม่เป็นไรถือว่า เราช่วยกันอยู่ละ
โหพี่ ประเสริฐมากๆเลยขอบคุณมากครับ ผมสัญญานะพี่ว่า หากผมมีโอกาสตอบแทนบุญคุณพี่อะผมจะทำครับ จะไม่ลืมพระคุณของพี่เลย
โอเคกินเยอะๆนะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
ครับครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตแลกบัตรก่อนนะครับ
แลกอะไรแลกอะไรมึงเนี่ย
ที่นี่มันต้องแลกบัตรเข้านะครับพี่
กูมาหาเพื่อนกูกูไม่ต้องแลก
อ๋อมันเป็นกฎของที่เนี่ยครับบัตรครับ
แลกอะไรกูมากี่ครั้งเนี่ยกูไม่เคยแลกเลยนะ
อ๋อมันเป็นกฎจริงๆครับพี่มันต้องแลกจริงๆครับจริงครับพี่
มึงแลกอะไรวะมึงมาใหม่เหรอ่ะ โบกแม่งทุกทีได้ไหมมึงเอาเหรอ
ไม่ครับพี่ขอโทษครับพี่ไม่ครับมันเป็นกฎจริงๆครับพี่
มึงจะเอาเหรอ เสียเวลาชิบหายคุยกับคนอย่างมึงเนี่ย แม่ง เป็นแค่ยามนะมึงอย่าถือกูนะไปหาเพื่อนกูแม่ง
ทำงานก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาเจอคนแบบนี้อีก ผู้จัดการโทรมานี่หว่า ฮัลโหลครับผู้จัดการ อ๋อวันนี้ก็ ดีอยู่ครับก็มีรถมาอยู่ครับ
คือช่วงนี้บริษัทเราขาดทุนครับคุณมิว บริษัทเลยจำเป็นต้องปิดแล้วก็ต้องเอาพนักงานออกทั้งหมดเลยครับ
ไม่นะผู้จัดการแล้ว ผม จะอยู่กันยังไงอ่ะผมกับครอบครัวผมอ่ะผู้จัดการ
ผมไม่ได้มีหน้าที่มาคอยดูแลคุณนะผมมีหน้าที่แค่โทรมาบอกคุณแค่นี้ขอให้คุณโชคดีนะคุณมิว
เดี๋ยวครับผู้จัดการ ฮัลโหลครับผู้จัดการ ฮัลโหลผู้จัดการ นี่ต้องตกงานอีกแล้วนะ ไม่คิดว่า อายุแก่แบบนี้จะต้องมาตกงานอะไรแบบนี้อีก เงินก็เหลืออยู่100 เดียว ทั้งชีวิต จะเอาไงดีวะ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้ามีจริงขอช่วยลูกช้างด้วยนะ เพียง
อ้าวพี่ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้องน้อง
จำผมได้ไหมพี่
เออน้องน้องใครอ่ะ
เอ้าพี่จำไม่ได้จริงๆเหรอก็ผมอ่ะที่พี่เคยให้เงินกับข้าวกินที่นี่เมื่อ6 ปีที่แล้วไงพี่
อ๋อจำได้แล้ว
ตอนนี้อ่ะพี่ตกงานอยู่ใช่ไหมครับ
น้องรู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมจะไม่รู้เหรอพี่ก็บริษัทพี่อ่ะปิดตัวไปแล้วตอนเนี้ยผมได้ซื้อบริษัทพี่อ่ะกลับคืนมาแล้วนะแล้วผมได้มีการเรียกให้พนักงานทุกคนกลับมาทำงานแล้วก็รวมถึงพี่ด้วยแต่ผมจะไม่เรียกพี่ให้กลับมาทำงานเป็นรปภหรอกนะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็ผมอ่ะจะให้พี่อ่ะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะสิ แถมผมอ่ะจะอัพเงินเดือนให้พี่อ่ะมากกว่าเดิมถึง6 เท่าพี่สนใจเปล่า
โหทำไม น้องใจดีกับพี่ขนาดนี้ล่ะ
เอาแบบนี้พี่เนี่ยเป็นของที่ผมอยากให้พี่ตอบแทนที่พี่ช่วยเหลือผมในวันนั้น
โอ้ ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะ พี่ไม่รู้จะขอบคุณน้องยังไงแต่พี่ไม่รับไม่ได้จริงๆอ่ะ
พี่เอาไปเถอะ ถ้าผมไม่ได้พี่ช่วยเหลือในวันนั้นอ่ะผมก็ไม่มีวันนี้ครับพี่คนดีๆแบบพี่สมควรได้รับ
โอ้
เอาแบบนี้นะพี่พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานนะพี่ผมจะรอครับผม โชคดีครับพี่ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณน้องมากเลยนะ มีชีวิตต่ออีกเว้ย ขอบคุณ